สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะพาไปชม ท่าเรือสาทรแบบใหม่นะครับที่เขาสร้างขึ้นใหม่นะครับ ตึกที่สร้างใหม่สวยงามเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันครับ ตรงนี้เป็นห้องขายตั๋วนะครับ ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็สามารถลงเรือได้เลยนะครับ เดินตรงไปก็จะเป็นทางลงไปเรือนะครับ อันนี้เป็นเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ เตรียมออกจากท่านะครับ กระแสน้ำแรงมากเลยนะครับ ที่ท่าเรือสาทรนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ